หนูไม่กล้า เชิญดูหนูดี สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้หนูมาอยู่ฮาเบอร์แลนด์ซีคอนบางแค ไม่ใช่แล้ว ถูกแล้วแหละ สแกน นิ้วเข้าไม่ได้โหเออต้องรอป้าแม่เข้ามาแล้ว ติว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 เขามีของกินให้เราด้วยนะ ฉีดแอลกอฮอล์เพื่อความปลอดภัย แม่ไม่กล้าขึ้นหนูขึ้นไปแล้วบ๊ายบาย กระโดดซาลาเปาโมจิ ผ่านกระจกแฮร์รี่พอตเตอร์เดินบนงูหัวเหยียบเป้าจี จีพร้อมแล้ว ปับเอือ แม่ ลงไปเล่น เรียบร้อยสไลเดอร์ กระเด้งกระเด้งโอ้โหล้มเลยสไลเดอร์พี่สูวะสไลเดอร์ม้าลายสีบ้า ดาทัพยาน่ะไม่ใช่แหละ ยิงปืนมาปับเลยล่ะ ลูกที่หนึ่งยังไม่โดน ลูกที่สองแปมได้ ไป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  หลังจากนั้นมาเหยียบที่มันเป็นข้างล่างพื้นสลามแล้วมันจะขยับ เล่นลูกบอลไฟเรนโบว์ดึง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 เหมือน difficult เลยปั่นจักรยานเด็กลุงตู่ ไม่ใช่ลุงตู่แล้วลุงตู่น้ำมันเยอะร้านแค่แต๋ว ไม่ แต่แต๋วนี่ก็ไม่ใช่แล้วรถอะไรก็ไม่รู้ ลุงตู่น้ำมันแพงหนูเลยไปปั่นจักรยาน ลุงตู่น้ำมันแพงเนี่ยนะ หลังจากนั้นหนูมาระบายสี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 แมวสาลามูมูมูใครเคยรู้จักบ้าง เสร็จแล้ว คลิป สำเร็จดิแล้วมันแตะตุ่มตุ่ม ริง ริง แล้วหลังจากนั้นมาเล่น XO กับแม่หนูเป็น X ค่ะใครเชียร์หนูหรือเชียร์แม่คะ หนูมีวิธี ฮิฮิ ฮิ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  ฮิฮิ เย้ชนะแล้วตรง หลังจากนั้นมาขายพิซซ่าสดเยิ้มเยิ้มทอดทอดกรอบกรอบอร่อยนะคะ ใส่เห็ดใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วกรอบกรอบหอมหอมอร่อยยืดยืด หลังจากนั้นยังไปทำไส้กรอกให้แม่ค่ะ ไส้กรอก ทำไส้กรอกให้แม่อร่อยเจี๊ยบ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 น้ำเสียงไก่หรือเปล่า ใส่ฮอทดอกเข้าไปเสร็จแล้วใส่ชีส เตะบอลบาสเกตบอลดีลพู ไม่ใช่ หนูจะเป็นดีลพูไหม ดีลพูจับบิงโก หนูเก่งเหมือนซาร่าหลังจากนั้นมันเล่นโดนัทปี้ อีอีบ๊ายบาย แปว หนึ่ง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 อันสุดท้ายก่อนกลับเปียว เปียว เปียวเหนียว ลง หลังจากนั้นก่อนกลับกินไอติม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย